เป็นถ้าเป็นพระก็ยังเป็นนวกะ
ค่ะ เป็นผู้ฝึก
ก็คือเป็นผู้บวชใหม่อยู่นะ อ่าห้าพรรษาค่อยพ้นนิสัย
จ้ะ
นะ
อยู่ในช่วงนี้ก็คือสร้างนิสัย
ใช่จะไปไหนอย่างเงี้ยต้องครูบาอาจารย์ต้องเห็นด้วยรับรองด้วยอย่างเงี้ยนะไม่ถ้าอยากไปไหนอยากไปทำอะไรก็ไปอย่างเงี้ยไม่ได้
ก็เหมือนว่าเป็นลูกคนหนึ่งเลยนะ
ยังเล็กอยู่ยังเอาตัวรอดไม่ได้อย่างเงี้ยเข้าใจความหมายไหม
จ้ะ
ท่านท่านก็ห่วงห่วงห่วงพวกที่มาบวชใหม่เนาะ เพราะพระธรรมวินัยก็ครอบคลุมไว้หมดอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้ไอ้คนประเภทนี้ มันอย่าไปพูดถึงพระธรรมวินัยเลย ถ้าสามวันเนี้ยหนีออกไปแล้วก็ไปพูดอะไรทำนองเนี้ยนะ อ่า ก็ ถามว่าเราเสียหายไหมเราไม่เสียหายหรอก เราไม่มีอะไรจะเสียไง <laughs> มันทำลายตัวเองอ่ะนะ หลวงตาก็ เลยบอกท่านว่า อ่าถ้าเจอก็จับสึกอ่ะนะ นะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องธรรมะ นะ นะ วันนี้ก็พูดคุยกันเรื่อง เรื่อง อุปัชฌาย์ท่านเล่าเรื่องพระอรหันต์
ค่ะ
มีพระ หลวงตาก็เลยพูดเรื่อง พูดเรื่อง พระที่บรรลุธรรม พระอรหันต์ อ่าที่ อะไรนะ อำเภออะไรนะอำเภอกันทรลักษ์ อ่า อ่า เคยมาหาหลวงตาที่เนี่ย ท่านว่าท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้มรรคผลนิพพานมา เจ็ดปีแปดปีแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยคุยเรื่องพระองค์นี้ให้ฟังก็เลยคุยกัน ท่านเป็นเป็นไม่ได้เป็นบรรลุหรอกแต่ว่าท่านวิปลาส ท่านเข้าใจผิด นะ อ่าเพราะท่านเอาสมถะหนักเข้าไปเพื่อฝึกหนักจน มาจนเข้าไปสู่แห่งเขาเรียกอะไรมีนิมิตมีโอภาสอ่ะ
อืม
อ่า อ่า ก็เลยขาดไม่ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เตือน ก็เลยนึกว่าตัวเองนี่บรรลุธรรมเพราะเข้าไปสู่ความว่าง อ่าก็เกิดแสงอย่างกลางวันเนี่ยมันกลางคืนเนี่ยมันมืดมันจะจ้าเป็นกลางคืนคืนกลางวันไง ท่านก็เลยเข้าใจว่าตัวนั้นแหละคือนิพพาน
อืม
อ่ะ
เอาเอาแสงโอภาสนะคะ
ใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะเอานิมิตต่างๆมาเป็นธรรมะ อ่ะ ทีนี้ ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากทั้งต่างประเทศ เรื่องของเรื่องคือท่านจัดงานวันเกิดคณะลูกศิษย์ท่านจัดงานวันเกิด อ่ะ อ่ะทีเนี้ย บังเอิญลูกศิษย์ท่านเนี่ยเอาหลวงตาติดติดรถไปด้วย ในงานนั้น พอหลวงตาไปฟังธรรมท่านก็เป็นประธานสงฆ์แล้วมันมันไม่เข้าท่าไงมันผิดทางหลวงตาก็เลยไปกราบ ทักท่านไง ก็เลยบอกลูกศิษย์ท่านว่าต้องต้องเอาพระองค์นี้มาหาหลวงตาที่ที่ช่องเม็กเนี่ย นะ ก็สิบกว่าวันเขาก็เอาหลวงเอาเอามาหาหลวงตาที่นี่ แกก็เลิกเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่วันนั้น <laughs> หลวงตาเจอพระอรหันต์เยอะ <laughs> ก็เลยคุยกันสนุกเลยวันเนี้ยเพราะนักปฏิบัติเราเนี่ย ส่วนมากจะจะฝึกฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นโน่นเป็นนี่ไง นะ ที่จริงธรรมะเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติเพื่อออกสิ่งจากสิ่งที่เราเป็นเรามี อ่าอ่า ไม่ใช่เพื่อจะไปเป็นพระโสดาบันเป็นพระอนาคามีไม่ใช่ เราปฏิบัติธรรมเพื่อจะพ้นออกจากทุกข์ ออกจากบ่วงแห่งความยึดถือต่างๆอ่า อ่า นั่นคือ ปฏิบัติธรรมเพื่อจะพ้นออกจากทุกข์ ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพื่อจะเป็น เพื่อจะเป็นโน่นเป็นนี่เนาะ เอ้า พระเรามีคนถามไหมพระที่นั่งอยู่เนี่ย
บ่มีแล้ว
อ้าว อะ ที่ที่นั่นก็ถามดีนะก็ถามบ้างเนี่ย มีอะไรถามก็ถามเนาะจะได้ตอบกันนะ
ไอ้ ไอ้ไล่อุดมเพิ่นว่า อั่น คุยเรื่องจิตแหน่ครับหลวงพ่อ
อะ คุยเรื่องจิต
จิตที่ระลึกรู้ว่า เขา โอ้ย อีถึงเนาะ
เอาอ่านดูที่อ่านดูที่เอาคุยเรื่องจิตเนาะ ไอ้ธรรมะนี่ก็พูดถึงเรื่องจิตนั่นแหละนะ
อ๋อเขาเขาถามค่ะว่าไอ้จิตที่ระลึกรู้ว่าเขามีเหมือนเหมือน เหมือนเราเนี่ยเหมือนเราเสพ ใจตนเหมือนกันใจมันเบามันเป็นปัญญาหรือเป็นเพราะว่าสัญญาค่ะไอ้ตัวที่ว่าจิต
ไม่เข้าใจคำถาม
อันหยังลูกก็บ่เข้าใจ
เอาตัวที่ว่าเว้าโอภาสเมื่อกี้นี่นะครับระหว่างกลางวันกลางคืนเป็น
เหมือน
คล้ายๆกับเอาอย่างเงี้ยพวกที่ปฏิบัติธรรมจะเข้าสู่ปฐมฌานเนี่ย
ค่ะ
ท่านเรียกปฐมปฐมแปลว่าเบื้องต้นเริ่มต้น เนี่ยมันจะเกิดความว่างขึ้น นะ อย่างบางคนนี่จิตถึงขั้นระเบิดอารมณ์เนี่ยระเบิดตู้มาเหมือนกับฟ้าผ่าแล้วก็จะว่าง บางคนก็จะเป็นเกิดแสงสว่างขึ้นมา แล้วก็จะเกิดภาพ เกิดภาพพระพรหมมั่งเทวดามั่งอะไรมั่งเงี้ยเดี๋ยวบางท่านก็จะไปเห็น พระอรหันต์อะไรทั้งที่ไม่เคยเจอพระอานนท์อะไรอย่างนี้ก็จะรู้ว่าพระอานนท์ได้ไงมันก็จะเกิดขึ้นจิตก็จะรู้ว่าพระองค์นี้เป็นพระอานนท์องค์นี้เป็นพระอันนั้นอันเนี้ยเนี่ย มันไม่เคยเจอพระอานนท์ไม่เคยเจอพระอย่างนั้นมันรู้ได้ไงอ่ะ เข้าใจไหมนั่นแหละคือนิมิตที่จิตสร้างขึ้น
แล้วเราก็ไปเชื่อตรงนี้อะ
ก็มันเห็นจริง
ค่ะ
เดี๋ยวทำไมหนูลองทำความเข้าใจดู
นิมิตเนี่ย คำว่านิมิตเนี่ย อะ นิมิตเนี่ย ถามว่านิมิตเนี่ยเห็นจริงไหม เห็นจริง เห็นจริงมาก เป็นของจริง อ่ะเห็นจริงๆพวกเห็นนี่เห็นจนจนจนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวคือเห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นนั้นมันไม่จริง คำว่านิมิตมันเป็นอย่างนั้น ถามว่าเห็นจริงไหมเห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นน่ะมันไม่จริง
ค่ะ
นั่นแหละความหมายของมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ อ่า
สิ่งที่เห็นและสิ่งที่ถูกเห็น
ใช่ หรือพระพุทธเจ้าเรียกกุศลสังกัปปะจะเกิดขึ้น ตอนนั้น จิตจะปรุงแต่งแต่เรื่องกุศล ระวังให้ดีตัวเนี้ยหรือผู้บาอาจารย์เรียกว่าวิปัสสโน จิตจะเบามากนะและก็จะรู้ผุดธรรมต่างๆขึ้นมา จะรู้เรื่องเร็วมาก
นี่นี่ล่ะค่ะหนูหนูคิดว่าเราถามประมาณว่าจิตที่มันเบา
อ่าอ่า
ที่ที่มันหูขึ้นมานี่
ใช่ใช่มันก็จะผุดแต่ธรรมะขึ้นมา
มันเป็นปัญญาหรือสัญญาเราถาม
สัญญาสัญญานะเป็นตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเรียกว่ากุศลสังกัปปะ เราเราอย่าไปเชื่อมันตัวเนี้ยแต่เรารู้มัน อ่ะ อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปพูดอย่าเพิ่งไปนั่นนะตัวเนี้ยเป็นตัวหลอกอีกตัวหนึ่ง นะ
แล้วซุมที่ว่าได้บทสวดมนต์เก่าๆแบบว่าบ่เคยเรียนในชาตินี้แต่ว่าท่องได้นี่ก็อันตัวนี้คือกันบ่ครับ
ตัวนี้เหมือนเดิมนะ ตัวนี้เหมือนกัน
เป็นสัญญาเก่าใช่ไหม
เป็นสัญญาครับ
แต่ว่ามันก็เป็นแค่พักเดียวค่ะหนูก็เคยเป็น
ใช่ใช่มัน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 ใช่มันไม่ได้เป็นตลอด
มันบ่ได้ตลอดดอกมันเป็นมันเป็นน้อยเดียว
นะ
แล้วมันก็เซา
แต่ว่าถ้าถ้าเลยกุศลสังกัปปะตัวนี้นะ หรือวิปัสสนูตัวเนี้ย มันจะเก่งมากมันจะรู้ล่วงหน้าด้วยนะรู้ก่อนใครจะพูดอะไรมันจะรู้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 เก่งมาก นะ สิ่งที่ไม่เคยรู้มันก็จะรู้ เนี่ยมันถึงหน้าลุ่มหลงมากหลวงตานี่ติดอยู่ตั้ง สิบกว่าปีนะ หลวงตาเนี่ย ติดอยู่ตัวเนี้ย
แล้ว แล้วเราจะออกจากการมีการเป็นได้ยังไง
มันมันก็ต้องผ่านไปเราก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยตอนเป็นใหม่ๆมันไม่สังเกตเพราะเราเราไม่เคยเป็น มันเป็นเรื่องแปลกใหม่มันเป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับเราไง เข้าใจไหม อ่าอย่างเรื่องเรื่องสิ่งธรรมะต่างๆที่เราไม่เคยรู้มันกลับไปรู้ อ่ะเก่งมากๆไอ้ตัวเนี้ยนะ เพราะฉะนั้น หลวงตา ติดอยู่ในวังวนตัวเนี้ยเก่งไม่ฟังใครเลย
<laughs> มันบ่ฟังไว้
อ่ะไม่ฟังใครเลยไม่ฟังครูบาอาจารย์เลยทีเนี้ยเพราะมันรู้มันว่ามันรู้
ติดตัวนี้
แล้วทีเนี้ย พอพอปรุงไปมากๆพอพอไปมากๆมันไม่ฟังใครไปทั้งไหนมันก็เก่งมันเถียงเก่งด้วย <laughs> ข้อสำคัญ
เถียงเถียงทางวาจาไม่ได้ก็เถียงในใจพูดปุ๊บ
เออ
เถียง
ปุ๊บปุ๊บ
เถียงว่าจาเลยเหรอ
วาจาก็เถียง คือไม่ลงใครเลยมันเก่งมากๆมันรู้ทันคนอื่นหมดเลยตัวเนี้ย
เขามาแล้วเน้นดักถือ
นะ
แล้วมันไปสร้างกรรมด้วยใช่ไหมคะ
หมดแล้ว
สร้างกรรมสิ พอเขาอะไรมันก็ไม่พอใจอะไรทำนองเนี้ยเอาไปเอามาก็เลย
ค่ะค่ะมันก็เกิดการกระทบกันอ่ะ
ทีนี้เราก็กลับมามองว่าเฮ้ยทำไม ทั้งที่กูรู้หมดแต่ทำไมอารมณ์กูเนี่ยยิ่งขุ่นมัวขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันสร้างแต่ความลำบากให้เราอ่ะมันสร้างแต่ความเดือดร้อนไอ้ความรู้ตัวเนี้ย
ค่ะ
เราก็เลยต้องกลับมามองอีกจุดหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมเราหยุดไม่ได้เรากลับมีอารมณ์เพิ่มขึ้น ไม่ว่าอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่พอใจอารมณ์ทางเพศอะไรราคะต่างๆก็มากุ้มลุมเราได้
ค่ะ
เราก็จะสังเกตตัวนี้ทั้งที่เรารู้หมด ฮะนี่สิเราต้องมาสังเกตตัวนี้สังเกตตัวเราจิตเรา อ่ะ เฮ้ยเราก็เลยว่ามันไม่ใช่เราก็เลยไม่เชื่อมันอีก อ่ะมันก็ยังผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะ
แล้ว
แต่เราก็กลับมามองว่าเราไม่เชื่อเราก็เลยเลิกพูดเลิกพูดเรื่องธรรมะเลิกไปเถียงคน อ่ะเราก็กลับมาดูตัวเอง มาฝึกใหม่ นะ หาทางออกใหม่ นะ นั่นนั่นแหละคือปัญหาของเราแล้ว
แล้วไอ้ตัวที่ว่าเราเห็นความคิดใช่ไหมคะพอมันผุดผ่านผุดผ่านแล้วมันเกิดพอรู้มันปั๊บแล้วมันเกิดอาการคือมันเบาเบาจากที่มันหนักหนักลงเนี่ย อันเนี้ยคืออะไรคะ
ความสงบที่แท้จริงเนี่ย นะ มันไม่ได้สงบแบบเข้าไปสมาธิ
ค่ะ
ไม่ใช่สงบแบบเข้าฌาน สงบจากการ การการจิตไม่เกิดนะ นะ เป็น สัมมาสมาธิที่แท้จริงเนี่ยมันเบากว่า มันคล้ายๆมันไม่มีอารมณ์ อ่ะมันไม่ยุ่งกับใครมันสงบ อ่ะ มันจะ มันจะเหนือกว่าสงบในพวกนั้น
แล้วจะเรียกได้ไหมคะว่าสติเราพอจะเจริญขึ้นนะ
ใช่ใช่เรียกได้เรียกได้นะ จนกลับมาดูตัวเนี้ย กลับมาดูความคิด
ค่ะ
นะ หลวงตานี่กลับมาดูความคิดหลวงตาก็เลยไม่เชื่อความคิดตอนแรก เออ ก็กลับมาก็มาฝึกแต่ก็ห้ามมันไม่ได้เพราะความคิดเนี่ยมันไวมันมีกำลังมหาศาลมาก นะ แต่เราก็ไม่วิ่งตามมันอีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาพุทโธพุทโธพุทโธเมื่อก่อนเนาะ สมัยก่อนที่หลวงตาฝึก จนวันหนึ่งอะหลวงตาก็ คิดว่าหยุดมันได้อะเนาะ คิดว่าหยุดมันได้แล้ว อ่ะทุกอย่างก็ไม่กำเริบอีกแล้วก็ก็เลยเออมันความคิดนี่เองที่เป็นต้นเหตุ นะ ความคิดนี่เองพาเราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ นะ ที่จริงสมาธิที่แท้จริงคือมีสติ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเลยนะมีสติตัวเดียว นะ จบลงเลย นะ ไม่มีอะไรหรอก ฝึกสติตัวเดียวนี่จบเลย นะให้เป็นมหาสตินะ สมาธิที่แท้จริงก็คือมีสติอันบริบูรณ์ เป็นมหาสตินั่นแหละคือสมาธิเป็นสัมมาสมาธิจริงๆ
ไม่ต้องรู้อะไรเลยก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องไปรู้จักชื่อของธรรมะเลย
ชื่อธรรมะ
เพราะที่จริงธรรมะจริงๆมันก็เป็นสภาวะธรรมชาติ นะ นะ เราเข้าไปยุ่งกับมันเองอะนะเราเข้าไปอะไรเป็นว่าเป็นนู่นเป็นนี่เห็นไหม อ่าวันนั้นอะ อ่าหลานชายที่บวชเนี่ยสามปี นะ ท่านแกพูดถึงเรื่อง อ่า พิจารณาเออ ยกยกทำข้อนี้ขึ้นมาที่จริง พิจารณาเนี่ยเป็นโยนิโส
ค่ะ
ตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นขั้นต้นถ้าเรียกอัปเสนะ เคยได้ยินไหมอัปเสนะ พระพุทธเจ้าบอกขั้นอัปเสนะ ขั้นเป็นพนักพิง อ้าว เพื่อไม่ให้ล้มหรือไม่ให้ล้มไปทางชั่ว
ค่ะ
คือหรือเป็นบรรเทาอ่ะ อ้าวเหมือนเหล็กหัดเดินใหม่แล้วจับราวเดินอย่างเงี้ย
อันเป็นภาษาใหม่ๆก็คิดบวกเนาะค่ะอาจารย์ค่ะ
เออคิดบวกเออเนี่ยยังคิดบวกยังเอาคิดแก้คิดอยู่ คือเวลาเราเนี้ยก็เราก็มานั่งพิจารณาว่าโอ้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอ่ะอ่าตัวนี้ก็ช่วยได้ในในในขั้นต้นๆนะแต่ขั้นจริงๆเนี่ย ไม่คิดเลยไม่ต้องมีเหตุผลเลย คือวางหมดเลย ทั้งผิดทั้งถูกทั้งดีทั้งชั่วไม่มี อ่ะอ่า
มันว่างบ่ได้เลยค่ะมันเถียงกันอยู่ข้างใน
เออ <laughs> โอ้ยยากมากนะ อ่าท่านถึงบอกไม่มีเหตุมีผลนะเหนือมันเหนือเหตุเหนือผลไง อ่ะ ธรรมะจริงๆเนี่ยมันเหนือเหตุเหนือผล นะมันไม่มีเหตุผลถ้ายังมีเหตุผลก็ยังเกิดอยู่
ค่ะก็ยังคิดอยู่นั่นเอง
นะ ยังเป็นโลกอยู่
จ้ะ
นะยังเป็นสมมุติอยู่ นะเหตุผลที่ท่านพูดนี่คือเหตุที่สร้างต่างหาก นะอ่า อ่าตอนแรกต้องใช้เหตุผลก่อนนั่นแหละท่านถึงเรียกปัญญาขั้น ขั้นขั้นต้นๆน่ะนะมันต้องนั่น มันต้องกับพิจารณาก่อน ไม่ใช่ว่า เราจะเชื่อไปหมดอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ เมื่อก่อนก็ไปนั่งพิจารณาพอมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเราไปเห็น ไปเห็นสวรรค์อะไรทำนองเนี้ย อ่ะอ่ะมันไปเห็นสวรรค์นะบางทีนั่งอยู่ดีๆเนี่ยมันออกเป็นสองตัวเลยนะ หลวงตาเนี่ยออกเป็นสองคนเลย นะไอ้ตัวหนึ่งมันออกยืดออกไปแล้วมันก็ไปเที่ยวสวรรค์
เพิ่นถามว่าเพ่งแสงเพ่งนี่มันจะเป็นหินทับหญ้าบ่คะมันจะเป็นเพ่งอารมณ์
มันมันต้องมีอย่าไปรังเกียจฌานนะ
ค่ะ
นะ
ใช้เป็นบาทเดินไปก่อนเบื้องต้น
ใช่ถ้าไม่มีฌานซะเลยเนี่ยยิ่งนั่นอย่าไปรังเกียจนะนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขอให้มีจริงใช่ไหม
นะ ขอให้มันมีเถอะ
ค่ะ
ไอ้กลัวมันไม่มีสักอย่างอะสิ <laughs> มาอ่ะ
แต่หนูว่าเคยเล่นมาก่อนนะพ่อไอ้เพ่งเนี่ย
อ่า นะอย่าไปรังเกียจหินทับหญ้านะเว้ยอ่ะ
เพ่งอยู่ยังปีก็บ่เห็นดอกคือสิบ่เห็น <laughs> เพราะว่าแต่สิเพ่ง
อ่า อย่าไปมันไม่เป็นหรอกมึงเชื่อกูสิไอ้เล่เพ่งกสิณเนี่ยอ่ะ หินทับหญ้าเนี่ย
เพ่งจนตาสวดก็บ่เห็น
เอ้า หลวงตาเคยพูดว่า
ตาบวมเลย
การการเข้าสมาธิเนี่ย
เพ่งหลายมื้อ
นะ
เพ่งหลายเนาะ
ทำไมท่านถึงเรียกภวังค์ภวังค์นี่แปลว่าภพ
ค่ะ ค่ะ
จิตเข้าไปสู่ภพนั่นเอง นะภวะภวังค์ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละท่านเรียกเข้าสมาธิเข้าฌานแหละ นะเข้าไปสู่อารมณ์เดียวแต่ว่าฌานเนี่ยมันก็มีหลายขั้นตอน นะ แต่คนจะเข้าฌานได้เนี่ย อะไรล่ะคืออุปสรรคของของฌาน
เสียงค่ะ
เสียงและก็ลมหายใจ นะถ้ามีสตินี่เข้าไม่ได้ เข้าฌาน มันถึงไม่มีปัญญาท่านถึงเรียกหินทับหญ้า
อืมค่ะ
นะ
ไอ้วิทย์มาถามว่า เสพ ทุกคนเสพอารมณ์แล้ว ความอยากที่มันประมาณผุดขึ้นมาค่ะแล้วเฮ็ดจั่งใดมันสิน้อยลง
อย่าไปให้มันน้อยน้อยลงเดี๋ยวมึงรู้ทันบอนะนะมันทำไม่ได้หรอกมึงอย่าไปคิดแก้มันนะ นะก็คือฝึกสตินะเวทนะ เฮ้ย นะเวทนะไอ้ไหมไทยใจตะวัน
ว่าค่ะอันนี้วิทย์
นะ
วิทย์นั่นนะค่ะวิทย์ศรีเมืองใหม่ค่ะวิทย์
อ๋อ
อ๋อ
คือกัน
ไล่อุดมอะนะ
อ้าว
ใช่
อ้าว ความอยากเนี่ยละยากที่สุดแต่ว่าเราไม่ได้เป็นละมันเรารู้ทันมันมีสติเอาสตินี่แหละเป็นบาทเดินนะถ้าสติทันเรื่อยๆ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 ถึงมันจะเกิดตัณหาแต่มันก็ดับลง
ค่ะ
ขอให้มีสติเหมือนเรากินข้าวเนี่ย อ่ากินข้าวถ้าเรามีสติเนี่ย กินลงไปเถอะ มันไม่ได้ว่าเออเราโลภมากหรอกเขาให้เรามีสติดู เหมือนกับเราอยากกินตัวเนี้ยพอเรารู้ว่าเราอยากปลุกเนี่ยมันมีสติแล้ว เห็นไหมแต่กินที่เรากินมูมามเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีสติ
ค่ะ
กินกินแบบมีสตินะ นะ
อีกคนหนึ่งถามมาอีกว่าการสวดมนต์จำเป็นไหมครับในพุทธศาสนา
มันไม่ได้เกิดกิเลส ฮะ จำเป็นนะถ้าว่าจำเป็น แต่ในศาสนาพุทธที่จริงเนี่ยในพุทธกาลเนี่ยในสมัยพุทธกาลไม่มีสวดมนต์หรอก นะไม่มี นะสวดมนต์เนี่ยรู้สึกจะมาเกิดพศประมาณเจ็ดร้อย ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ หรือประมาณเนี่ยพันพันเจ็ดร้อยหรือเจ็ดร้อยนี่แหละเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดนี่แหละ แต่จำไม่ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าการการการสวดมนต์เนี่ย คือคล้ายๆกับเมื่อก่อนมันมีไม่มีไปสอนกันมันไม่มีที่บันทึก
ค่ะก็เลยต้องท่องจำปากต่อปาก
ก็เลยต้องท่องท่องจำไว้นะ ท่องจำท่องจำเอาคำสอนเนี่ย เพื่อไม่ให้ลืมไง นะไม่ใช่เอามาสวดมนต์ นะนะเพราะว่าคำสวดนี้เป็นคำสอนทั้งหมด นะเหมือนมาติกาเนี่ยกุศลธรรมาอกุศลธรรมาพยากตาธรรมามันเป็นคำสอนธรรมะ มันเป็นพระธรรมคำสอนทั้งนั้นนะเป็นของดีทั้งนั้น นะ เราเราสวดทุกวันนี้เอามาสวดมนต์ก็ดีนะแต่ต้องรู้ความหมายมันด้วย เหมือนกับไปขึ้นบ้านใหม่เราไปสวดอะไรนะมงคลสามสิบแปดเลย
ครับ อเสวนาครับ
มงคลสามสิบแปดอเสวนาจะพาลานังเนี่ยนะอะไรนะบัณฑิตานั้นเสวนาอะไรคะเนี้ย คือให้คุยกับบัณฑิตไม่ให้คุยกับคนพาลคนพาลที่นี่ไม่ใช่ว่าคนเป็นนักเลงอะไรคนพาลคือคนโง่ นะนะ คนโง่
แล้วสวดมนต์สรรเสริญกับปฏิบัติธรรมบูชานี่อันใดกุศลหลายกว่ากันครับ
มันแล้วแต่เจตนาพวกนั้นยังมีเจตนาอยู่ ตอนแรกต้องอาศัยเจตนา
ครับ
เหมือนกับตอนแรกทำไมท่านทำแต่ความดีคือทำกุศลก่อน เพื่อจะถ้าเราไม่มีความดีซะเลยเนี่ยเราจะไปสู้กับความไม่ดีไม่ได้ในใจเรา
อืม
เข้าใจไหม เราต้องทำความดีก่อนเหมือนกับทำข้อวัดต่างๆสวดมนต์อะไรแล้วลึกถึงครูบาอาจารย์และถึงถึงคุณมันเป็นผลดีต่อเราทั้งนั้น
ครับ
คือสร้างอินทรีย์คือศรัทธาเราขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีกำลังนั่นเอง เป็นอุบายตัวหนึ่งที่จะให้ใจเรามีแต่ความดีความงาม ตอนแรกต้องอาศัยตัวนี้
ครับ
เหมือนกับเขาเรียกจะข้ามน้ำต้องอาศัยเรือ แต่พอข้ามไปแล้วเราก็ทิ้งเรือความดีก็ไม่เอาอะไรทำนองนี้
ครับ
เหมือนท่านพูดว่าอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหา อาศัยมานะเพื่อละมานะนั่นเอง นะอันเดียวกัน เราต้องอาศัยความดีก่อน ถ้าไม่มีความดีเนี่ยนะมันก็จะไม่มีเลย เราก็จะ ตกไปสู่โลกที่ชั่วได้ นะเพราะฉะนั้น ความดีเนี่ย ทุกชนิดสร้างเถอะนะ อ่าเป็นกำลังใจให้เราได้หมดเลย นะ กำลังใจกำลังจิตนั่นเอง
ครับ
นะสะสมกำลังแห่งความดีเข้ามาสู่จิต
อธิบายแหน่
อ๋ออารมณ์แบบนี้เขาเรียกอารมณ์เข้าจะสู่ไปสู่สู่อริยชนได้ เพราะว่ามีสติแล้วนะรู้เห็นไหมเห็นละเห็นตัวเอง
คล้ายๆกับเปรียบเทียบระหว่างเจ้าของกับผู้อื่นค่ะ
อ่าเออตอนนี้ยังเปรียบอยู่ก็ได้มันเข้าเดินเข้าไปแล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่าคนที่รู้สึกตัวเห็นตัวเองว่ามีอะไรเห็นโทษของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
เห็นโทษของตัณหาเห็นโทษของอารมณ์ นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกเดินเข้าไปสู่อริยชน นะ พูดกับพระอยู่ในกับหมู่พระอยู่ด้วยเรื่องเรื่องเนี้ย
ค่ะ
เรื่องสัพพทริกกรรมฐานกับปริหาริยกรรมฐานเนี่ย
ค่ะ
ก็คล้ายๆกับ การเพ่งอารมณ์เดียวเนี่ยเขาเรียกเพ่งฌานฌานแปลว่าเพ่ง เหมือนพวกเพ่งกสิณเพ่งอะไรอย่างเงี้ยเพ่งอะไรก็ตามเพ่งอารมณ์เดียวนี่ก็เพ่ง ก็ฌานเพื่อจะให้เข้าฌาน อ่ะหรือหรือพูดภาษากรรมฐานเขาเรียกทำให้จิตมันรวม
ค่ะ
นั่นแหละรวมก็หมายถึงเป็นหนึ่ง อันนี้ท่านท่านเรียกว่า ลักขณูปนิชฌาน นะ แต่ที่ที่ที่ถามมาที่สองเนี่ยเรียกว่าลักขณูปนิชฌานคือเจริญฌานไม่ได้เข้าฌาน
ในชั่วขณะหนึ่งหนึ่งไป
ใช่ คือตามรู้ตามรู้อะไรเกิดขึ้นก็รู้รู้รู้เนี่ยเขาเรียก อ่าคือมีสติรู้แหละแล้วลึกรู้รู้สึกตัวนั่นแหละ
มันมันมันจะต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ อย่างต่างกันสิเหมือนเดินจงกรมเนี่ยนะเราก็รู้สึกตัวว่าเดินเท้าไหนอย่างเงี้ยฝึกฝึกสติทั้งนั้น
จ้ะ
นะจุดใหญ่ที่จริงอ่ะฝึกสตินะไม่ได้ฝึกอะไรหรอก นะ ขอให้สติมีกำลังแนบอยู่อย่างเงี้ยนะแนบอยู่กับ คำบริกรรมก็ได้พุทโธก็ได้อย่างเงี้ยมีสติแนบอยู่อย่างเงี้ย เพื่อจะไม่ให้จิตมันไหลไปโน่นไปนี่ไปอดีตไปอนาคตอะไรทำนองนี้ เพื่อจะให้มันอยู่ นะผูกเขาเรียกผูก ผูกจิตไว้เพราะฉะนั้นจิตกับสตินี้ มันถึงแยกกันไม่ออกมันถึงเป็นอันเดียวกันไง เข้าใจยังทีเนี้ย ศีลก็ตัวเดียวกัน ไม่ใช่ศีลแล้วไปถือ ถือศีลแบบไปรับศีลจากพระไป อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเขาเรียก ศีลพัตตปามา คือมันรักษาได้แต่วาจากับกายจริงไหม แต่จิตมันรักษาไม่ได้เพราะจิตมันคิดอ่ะ เห็นไหม นั่งอยู่วัดมันก็คิดเหมือนพระมาบวชเนี่ย นะ เอามาบวชเงี้ย ความคิดมันไปไม่ดีแล้วมันไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันไม่มีศีลหรอกจิตอ่ะ เห็นไหมมันคิดชั่วมั่งดีมั่งเห็นไหม อ่า ส่วนมากมันจะคิดไม่ดีเลยซ้ำไป <laughs> มา อ่า อ่าเนี่ยมันเริ่มมันจะมีศีลที่ไหนล่ะเอาเถอะ หรือมึงลองไปนั่งดูมันอยู่กับมึงไหมอ่ะมันอยู่เฉยๆเป็นไหมอ่ะจิตอ่ะ ฮะ อ่ะโอ้โหมันไปรอบโลกแล้ว <laughs> มันจะถือศีลอยู่กับวัดมึงไหมอ่ะนั่นถึงท่านถึงเรียกว่า ยังไม่เป็นอธิศีล นะ อันนั้นเป็นศีลของปุถุชนไม่ใช่ศีลของพระอริยเจ้า นะ ศีลของพระอริยเจ้าเนี่ยต้องเป็นอธิศีล
อธิศีลคือหยังคะ
อธิศีลคือศีลที่จิตที่มีศีลมีสติบริบูรณ์นะไม่ไม่ถึงกับบริบูรณ์เรามีสติแล้ว คือเห็นอารมณ์ที่มันคิดอยู่มันคิดดีก็รู้เนี่ย นะนี่แหละคืออธิศีล นะ คิดชั่วก็รู้คิดดีก็รู้เนี่ยอย่าไปดีไปชั่วกับมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือศีล นะนี่คือสิ่งที่แท้จริง คือรักษาจิตรักษาใจตัวเองไม่ให้คิด
ถ้าถ้ามันต้านความคิดบ่ได้แสดงว่าตัวนั้นคือกำลังความคิดมันหลายกว่าแม่นบ่คะสติตามบ่ทัน
ใช่ใช่แต่เราไม่ได้เข้าไปดับมันนะ
ค่ะ
อย่าไม่ใช่ให้ไปดับความคิดนะมันดับมันไม่ได้หรอก เพียงแต่เรารู้ รู้แล้วกลับมาอยู่กับพุทโธก็ได้หรือมาอยู่กับลมหายใจก็ได้ แค่นี้คือวางวางมันอ่ะ
แล้วถ้ามัน ถ้ามันจนเป็นอารมณ์แล้วก็ยังบ่อยู่อีกเด้ค่ะหลวงตาค่ะ
ฮะ เราก็ต้องเปลี่ยน เราต้องหาวิธีแก้ของเรา
แต่บางครั้งความคิดถ้าใช้ลมกระแทกมันก็แวบไปเหมือนกัน
นะ ถ้าลมมีกำลังนะมีสมาธิมีกำลังกำลังฌานมีมันจะหยุดได้ ไม่เชื่อสิ ถ้าหยุดไม่ได้กูไม่พูดหรอก นะกูนี่แหละหยุดได้
อืม
ตอกลิ่ม พระพุทธเจ้าเรียกตอกลิ่มคือกั้นลมเลย ถ้าจะเอาจริงๆมึงลองกั้นลมดูความคิดจะหยุดเลย
ค่ะ
แม่นค่ะ
จำไว้ ครูบาอาจารย์ใช้อย่างนั้นแหละท่านเรียกตอกลิ่ม ใจมันจะขาดมันก็หยุดละ
เอาหายใจ
จริง มันกลัวตายอ่ะนะ
เพราะมันอันนี้ได้มันมันก็กั้นบ่อยู่
ฮะ
ขอขอ
มา
มันก็คิดได้อยู่
ฮะฮะฮะ
ขอคำขอคำแนะนำค่ะอย่างอย่างแม่พรเงี้ยค่ะเจ็บป่วยเงี้ยพอมันปวดมาก
จำไว้ถ้ากายเกิดเวทนาไม่มีทางที่จะให้จิตสงบได้
จ้ะ
จำไว้ ไม่มีทาง นอกจากพระอรหันต์ ถ้าเป็นปุถุชนหรือพระขั้นต่ำๆมาเนี่ยโดนหมด มึงเห็นอนาถบิณฑกะเศรษฐีไม่เป็นพระโสดาบันยังนอนร้องครวญครางอยู่เลย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าเป็นเรื่องยากมากที่เราจะข้ามเวทนาได้เวทนาตรงนี้ไม่ใช่ไปนั่งนานนะ มึงลองนะฤาษีนั่งนั่งเจ็ดวันเจ็ดคืนนั่งสามเดือนเนี่ยมันยังไม่ได้บรรลุธรรมเลยไม่ได้ไปเวทนาตัวนี้ นะ การนั่งนานการไป เดินจงกรมนานๆไปทำความเพียรนานๆมันไม่ใช่ว่ามันบรรลุธรรมไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิด นะ งั้นฤาษีเนี่ยโอ้โหบางบางคนเนี่ยนั่งกำ กำกำมือเนี่ยจนเล็บทะลุเห็นไหม
เล็บสอด
อ่าเขายังไม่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 บรรลุธรรม นะพวกนั้นฝึก ฝึกฤทธิ์เดชคือฝึกปานายามะ บางคน ยืนขาเดียวอยู่สิบสองปีก็มี ไม่เห็นมันบรรลุธรรมเลย บางคนยกแขนอย่างนี้จนจนแขนนี่ลีบ นะมันไม่ผ่านเวทนามั่งอ่ะ อันนั้น อันนั้นไม่ได้เกิดปัญญาเลย
มันกายบ่คะหลวงตา
ใช่นะ เขาเรียกสุดโต่งเกินไป นะมันไม่อยู่ในในกลางๆอ่ะไม่อยู่ในสัมมานะ ความเป็นกลางจริงๆนี่คือ ไม่ต้องเข้าลึกเกินไปไม่ใช่ออกนอกจนเกินไป นั่นเองนะอยู่พอดีพอดี นะ นั่นแหละคำว่ามัชฌิมาจริงๆไม่ใช่ว่า เข้าฌานเข้าไปเลยหายรีบเข้าไปก็เหมือนเรานอนหลับมันแหละ พอตื่นขึ้นมาความคิดมันก็เต็มเหมือนเดิม เห็นไหมนั่นแหละท่านจึงเรียกหินทับหญ้า ไม่เกิดปัญญานะ ถามว่ามีกำลังไม่มีมีกำลังฌานที่จะเข้าไปพัก แต่กำลังฌานตัวนี้สู้กำลังฌานของ ของการเจริญฌานไม่ได้ตัวเนี้ยนะ มีเหมือนกัน พระอรหันต์เนี่ยถึงจะเป็นสุขาวิปัสสโกก็มีกำลังสมาธิถ้าไม่มีกำลังสมาธิไม่มีทางหรอกที่จะไปตัดกระแสตัวนี้ได้
นี่ล่ะค่ะหม้องนี้บ่มี